สวัสดีค่ะ สมศรีเสงี่ยมศรีนะคะ จากช่องอะไหล่รถพ่วงค่ะ วันนี้สมศรีจะมารีวิวตัวถังระเบิดลม 39 ลิตร หรือที่บางคนเรียกว่าถังบาซูก้า ที่เรียกว่าถังบาซูก้า เพราะว่าเวลาตัวนี้เนี่ยเป็นถังเติมลมใช่ไหมคะเป็นถังเติมลมของยางใหญ่ ซึ่งเป็นถังเติมลมขนาดเป็นถังระเบิดยาง ถังระเบิดลมเนี่ยขนาดใหญ่สุดเลย แล้วเวลายิงเนี่ยลมจะออกไปแบบ ออกไปในทิศทางที่แบบออกไปเยอะแล้วดูแล้วลักษณะคล้ายๆ กับยิงปืนบาซูก้าเลยนะคะค่ะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นถังเติมลมเนี่ยสำหรับยางใหญ่ยางเรเดียนนะคะ อย่างเช่นยาง 11R ยาง 295สำหรับยางรถบรรทุกโดยเฉพาะนะคะค่ะ ก็ถ้าใช้ถังระเบิดยางตัวนี้เนี่ยก็คือจะประหยัด เวลาในการเติมลมยางได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาจะเติมลมก็คือจะ ตัวนี้เวลาเราเนี่ย เหมือนกับระเบิดลมเข้าไปทีเดียวเลย ก้อนเดียวเลย ไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งรอที่จะต้องเติมลมซึ่งปกติถ้าเติมลมจากถังเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที แต่ตอนนี้คือถ้ายิงเข้าไปทีเดียวเสี้ยววินาทีคือลมเข้าไปใน ยางทันทีเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าตาแล้วก็ ตรงไหน ทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วใช้ยังไงนะคะค่ะ มาเลยค่ะ ตัวถังระเบิด ลม 39 ลิตรตัวนี้นะคะ จะมีจุดเติมลมอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ปกติแล้วก็คือเวลาเราเติมลมมันก็คือเสียบ ลมตรงนี้นะคะ แล้วก็ เปิดวาล์วที่จะให้เติมลมเข้านะคะ พอเสียบลมเสร็จก็เปิดวาล์วให้ลมเข้า แล้วลมที่เติมนี้ ประมาณตั้งแต่6ถึง10 บาร์ไม่เกินนี้นะคะ สังเกตต้องอยู่ใน วงสีเหลืองนี้นะคะ ถ้าสีแดงนี่ก็คือจะอันตราย แต่ตัวนี้รุ่นนี้เนี่ยจะมีวาล์ว safety สมมุติว่าถ้าเราเติมลมแล้วมันถึง 10 บาร์ตัวนี้จะเป็นวาล์ว safety จะ ปลดลมออกจะปล่อยลมออกเองเพื่อความปลอดภัยเขาเรียก safety valve นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้ว ตัว ส่วนตรงนี้จะเป็นตัว จุดระเบิด เรียกว่าจุดระเบิดเลยไง เวลาถ้าเรากดวาล์วตัวนี้กดปุ๊บก็คือลมจะระเบิดออกไปเลย พุ่งออกไปเลยทันทีนะคะ ตรงนี้นะคะวาล์วทองเหลืองตรงนี้นะคะนี่นะถ้ากดลงไปคือลมจะพุ่งไปทันทีเลย ซึ่งเวลาจะเราเติมลมเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรายกอะไรก็ต้องระวังอย่าให้มือไปกดตรงจุดตรงนี้นะคะเนี่ยถ้ากดปุ๊บลมออกไปซึ่งลมนี้แรงมากๆเลยนะคะแล้วตรงนี้ก็คือเป็นตัว มือจับที่เวลาจะยกนะคะมีเวลาเราจับต้องจับตรงนี้ด้านมือซ้ายจับตรงนี้มือขวาจับตรงนี้นี่ที่เวลายกไปนะคะค่ะแล้วก็ตรงนี้เวลา เราจะเติมนี่ตรงปลายด้านปลายท่อเนี่ยจะมีหัวงอขึ้นงอหัวงอตรงนี้นะคะค่ะคือเป็นตัวที่ ต้องอยู่ตรงระหว่างขอบกระทะกับยางเพื่อให้ลมเนี่ยเข้าไปตรงขอบกระทะกับยางนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะเต็ม เดี๋ยวแล้ว เวลาในชุดเราของเราเนี่ยเราให้หัวมาสองหัวนะคะเป็นหัวเนี่ยหัวตัวนี้ แล้วดูลักษณะแล้วนี่อันนี้ก็ จะใหญ่กว่าตัวนี้นะคะมันจะมีท่อเล็กท่อใหญ่เนี่ยให้มาสองตอนนี้จะอยู่ในชุดเลยนะคะจะใช้บางคนใช้แบบ ท่อใหญ่บางคนใช้ท่อเล็กอันนี้แล้วแต่นะคะค่ะ นี่นะคะก็คือเราจะให้มาถ้าท่อใหญ่คือปล่อยลมเติมถึง10 บาร์คือปล่อยลมลมก็จะออกไปแบบมากเลยนะคะค่ะถ้าอย่างยางเล็กลงมาแล้วก็ใช้ท่อนี้นะคะค่ะนี่นะคะให้มา2ท่อนะคะ ในชุดเนี่ยเราจะให้หัวตัวท่อที่จะหัวท่อมา2ตัวนะคะจะเป็นสังเกตดูนี่ค่ะ ปล่อยเป็นท่อคู่ อันนี้ปากจะแคบ ปากจะแคบแล้วก็เป็นปล่อยลงมาเป็นคู่กับอีกอันหนึ่ง ก็คือนี่นะคะ ก็จะเป็นท่อเดี่ยวนะคะลมจะออกมาทางเดียวกันแต่อันนี้ก็คือจะออกเป็น2ทิศเนี่ยนะคะแต่อันนี้จะออกมาทิศทางเดียวกัน นี่นะคะ ออก2รูกับออกรูเดียวนะคะแล้วถ้าออก2รูเนี่ยคือท่อก็จะใหญ่นิดนึงนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงให้ดูนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเราเติมลมเข้าไปประมาณ8ไม่ถึง8บาร์6บาร์6บาร์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูว่า แค่ลม6บาร์เนี่ยจะแรงขนาดไหนนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ทางช่างลองยิงให้ดูนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยลมในถังเนี่ยเราเติมไป6บาร์นะคะค่ะเดี๋ยวลอง มาดูกันนะคะเดี๋ยวจะนับ3 2 1ก็คือเดี๋ยวจะบอกช่างถ้า3 2 1แล้วก็คือช่างก็คือจะกดลองยิงดูแล้วลองดูนะคะว่าลมออกมาเนี่ยมันจะแรงเหมือนกับที่ปืนบาซูก้าไหมนะคะเดี๋ยวนะคะค่ะ นี่นะคะตอนนี้ช่างกำลังเดี๋ยวนี่นะคะกำลังจะลองนี่นะคะให้ดูนะคะ เดี๋ยว3 2 1แล้วก็ค่อยกดนะคะ3 2 1ว้าวเห็นไหม ว้าว แรงมากๆเลยค่ะ ถังลมบาซูก้าก็คือตัวนี้เป็นถังขนาด 39 ลิตรที่ว่าเติมลมยางของยางใหญ่นะคะยางรถบรรทุกยาง 11R ยาง 295 ยางใหญ่โดยเฉพาะยาง 11ยาง 12R 22.5 คือยางเรเดียนยางใหญ่โดยเฉพาะคือยิงเข้าไปทีเดียวคือลมเข้าไปเป็นก้อนเลยนะคะตัวนี้ ร้านปะเปลี่ยนยาง หรือว่ารถโมบายทั่วไปก็คือจะมีติดไว้นะคะเวลางานนอกเราไม่ต้องมานั่งเวลาเราเปลี่ยนยางแล้วเราต้องเติมลมยางเนี่ยคือมันยิงเข้าไปทีเดียวเลยนะคะค่ะตัวนี้นะคะค่ะวันนี้สีก็มารีวิว ตัวถังระเบิดยาง 39 ลิตรเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สีนิดนึงนะคะค่ะแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อทั้งหมดนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ